ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊กรองขายมานานกว่า 50 ปี เป็นร้านนอกสายตาที่คนนอกพื้นที่อาจจะมองข้ามหรือมองผ่าน ปัจจุบันหายากนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวที่ใส่หมูทอดด้วยที่นี่เขาใช้คอหมูทอดอย่างดีใส่มาแล้วดูน่าทานมากขึ้น สนับสนุนโดยบริษัทไซเคิลสปอร์ตจำกัดตัวแทนจำหน่ายจักรยานเมอริด้าคุ้มค่าสายพันธุ์จักรยานแข่งระดับโลกทีมแข่งบาเลนเมอริด้ามาปั่นจักรยานทุกวันสุขภาพดีร่างกายแข็งแรงโทรศัพท์ 026217224 ร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านๆที่คนในพื้นที่รู้จักกันดีช่วงกลางวันคนจะมากันอย่างแน่นมากคนแถวนี้เรียกกันว่าร้านเจ๊กรองจุดเด่นคือลูกชิ้นปลาอินทรีคือกล้วยและลูกชิ้นกุ้งซึ่งทำเองทุกอย่างและมีคอหมูทอดที่อร่อยเด็ดขาดมากๆครับคอหมูทอดขายแยกครับขีดละ70 บาทก๋วยเตี๋ยวธรรมดาชามละ50พิเศษ60เสียดายมากครับวันที่เรามาถ่ายกันเนี่ยคือกล้วยหมดพอดีเลยไม่มีมาให้ทุกท่านชมเป็น เส้นเล็กแห้งต้มยำที่น่าทานมากครับใส่เครื่องมาแน่นๆลูกชิ้นปลาที่เห็นเนี่ย คือลูกชิ้นปลาอินทรี นุ่ม นับหอมไม่เหม็นคาวอร่อยลูกนี้ก็ลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นกุ้งดีมาก และนี่ก็คือตับครับตับที่นี่เลือกตับอย่างดีเขาเรียกตับแป้งกินแล้วจะมีความหอมแล้วก็ไม่ขมทำให้ก๋วยเตี๋ยวร้านไหนก็ตามที่ใส่ตับแล้วรสชาติจะอร่อยมาก ตือกุ้งที่ร้านนี้ต้มอย่างดีครับต้มกันน้ำเดือดปุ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 ดต้มกันนานๆให้มีความนุ่ม ตือกุ้งดี ดีมากด้วยนุ่ม ปัจจุบันหายากนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวที่ใส่หมูทอดด้วยที่นี่เขาใช้คอหมู ทอดอย่างดีใส่มาแล้วดูน่าทานมากขึ้น คอหมูนุ่มอร่อยก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาทำเองเจ๊กรองที่ตั้งร้านอยู่ใกล้ปากซอยเจริญกรุงซอย9ข้ามจากสะพานเหล็กมาหน่อยหนึ่งจุดสังเกตคือร้านขายเพชรจูบิลี่มองข้ามมาฝั่งตรงข้ามเป็นร้านเล็กๆที่ไม่มีป้ายไม่มีชื่อร้านไม่มีชื่อซอยใดๆสถานที่จอดรถจะค่อนข้างคับแคบขอแนะนำเพื่อนๆที่ขับรถมาให้ขับรถไปจอดที่วัดพระพิเรนทร์แล้วเดินเท้ากลับมาจะทานก๋วยเตี๋ยวได้อย่างสบายใจสำหรับเพื่อนๆที่เดินทางด้วยรถไฟฟ้า MRT ขึ้นสถานี3ยอดและเดินเท้ากลับมานะครับนิดเดียวไม่ไกลก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาทำเองเจ๊กรอง เปิดขายจันทร์ถึงเสาร์ 9 โมงเช้าถึงบ่าย 3 หมดก่อนเก็บก่อน จะหยุดเฉพาะวันที่มีธุระสำคัญจำเป็นเท่านั้น โทรศัพท์ 081-835-9316 เดลิเวอรี่มีเปิดเฉพาะโรบินฮูดเพียงแอปเดียว และช่วงกลางวันจะปิดแอป เนื่องจากแม่ค้าอยู่คนเดียวทำไม่ทัน ถ้าเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านอยากจะชิมอยากจะชมเปิดแอปมามีขายก็คือแม่ค้ารับงานได้ แต่ถ้าเปิดมาแล้วไม่มีก็คือแม่ค้าขอปิดแอปในช่วงเร่งด่วน ในช่วงลูกค้าเต็มหน้าร้านนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊กรองขายมานานกว่า 50 ปี เป็นร้านนอกสายตาที่คนนอกพื้นที่อาจจะมองข้ามหรือมองผ่าน ขออนุญาตแนะนำครับ แวะครับ มาชิมครับ มาทานครับ อร่อยเด็ดขาด ขอเชิญทุกท่านมาอิ่ม อร่อยและมีความสุขที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาทำเอง เจ๊กรองมาตามมาครับ ข้อดีของการปั่นจักรยานจะทำให้การทำงานของหัวใจเต้นเร็วขึ้น ช่วยให้ปอดดึงออกซิเจนไปเลี้ยงกล้ามเนื้อบริเวณขาได้มากขึ้น ฉะนั้นแล้วการปั่นจักรยานจะช่วยการทำงานของหัวใจ ปอด กล้ามเนื้อขา และกล้ามเนื้อทุกๆส่วนของร่างกายได้ดีขึ้น สนับสนุนโดยบริษัทไซเคิลสปอร์ตจำกัดตัวแทนจำหน่ายจักรยานเมอริด้าคุ้มค่าสายพันธุ์จักรยานแข่งระดับโลก ทีมแข่งบาเลนเมอริด้ามาปั่นจักรยานทุกวันสุขภาพดี ร่างกายแข็งแรง โทรศัพท์ 026217224